อืม โอ้โหแดงเลยอ่ะ
ไปเล่นสเก็ตบอร์ดดีกว่า ไปเล่นนานรถโม่ดีกว่าไม่มีรถหรอ ใส่ชุดแล้วถอดดีกว่า เจ็บจังเลย อืม อืม อืม
พี่ปื้มเป็นไรครับ
เป็นไรครับ
ทำไมถึงเป็นแผลพี่ปื้ม
ไม่ใส่เครื่องป้องกัน
เล่นสเก็ตบอร์ดนี่ใช่ไหม ทำไมถึงไม่ใส่เครื่องป้องกันครับพ่อบอกแล้วให้ใส่ทุกครั้ง เจ็บเลยใช่ไหม โหเป็นแผลเลยเหรอ
ใช่
โหไปทำแผลเร็ว โอ้ยเจ็บไหมครับพี่ปื้มไม่ยอมใส่เครื่องป้องกันมาเดินไหวไหมพ่อช่วยจับ
ไม่ไหว
โอ้โห แย่แล้วครับ พี่ปื้ม ไม่ยอมใส่เครื่องป้องกันสเก็ตบอร์ดล้มเลย มาครับมา อืม โอ้โหแดงเลยอ่ะเพื่อนๆ เจ็บไหมครับ
เจ็บ
เจ็บมากเลยเหรอ สติกเกอร์แปะแผลมีลายด้วยเพื่อนๆ โอ้โหเป็นรูปตัวอะไรน่ะอาปาก้าเหรอ
เออ อาบาก้า
โอ้เป็นยังไงครับ
เจ็บ เจ็บ
เจ็บเหรอครับไหนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยสิครับพี่ปื้มเกิดอะไรขึ้นถึงได้เป็นแบบนี้เล่าชัดๆหน่อย
ไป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 เล่นสเก็ตบอร์ดไปแข่งเครื่องป้องกัน
พ่อบอกทุกครั้งไม่ใช่เหรอว่าให้ใส่เครื่องป้องกันทำไมล่ะพี่ปื้มไม่อยากใส่เพราะอะไรครับ เพราะเพราะมันรำคาญใช่ไหม
รำคาญ
เห็นไหมอุปกรณ์ป้องกันน่ะถ้าใส่เนี่ยสนับเข่าหรือศอกเนี่ยหรือหมวกกันน็อกเนี่ย ถ้าใส่อ่ะเราจะปลอดภัยนะครับเพื่อนๆเวลาเล่นสเก็ตบอร์ดอ่ะหรือเซิร์ฟบอร์ดอ่ะเพื่อนๆต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันทุกครั้งนะครับไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบปื้มๆแบบนี้ครับ
ครับ
จะเป็นแผลเนี่ยครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับเข้าใจไหมครับพี่ปื้ม ครั้งนี้เป็นบทเรียนนะครับเป็นแผลเลยปะไปเก็บสเก็ตบอร์ดกับเครื่องป้องกันกันพี่ปื้มเอาไว้ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยพี่ปื้มมาถอดทิ้งไว้ตรงเนี้ยถ้าใส่นะไม่เกิด เหตุการณ์ล้มแล้วเป็นแผลหรอก เพื่อนๆจำไว้นะครับ เวลาเล่นทุกครั้งต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับ จะได้ไม่เกิดอันตรายบ๊ายบาย สวัสดีครับ